เรื่องดีๆ กับปตท.
วันนี้ขอร่วมสร้างโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนจากโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับคุ้กกี้มะม่วงคอนเฟลกจากวิสาหกิจชุมชนชัยรังรองฟาร์มจังหวัดสระบุรีครับ คุ้กกี้มะม่วงคอนเฟลกของดีเพิ่มมูลค่ามะม่วงอร่อยด้วยช่วยชุมชนจากวิสาหกิจชุมชนชัยรังรองฟาร์มจังหวัดสระบุรีบนพื้นที่ประมาณ 21 ไร่โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ปลูกมะม่วงเชิงพาณิชย์ทั้งมะม่วงอกร่องน้ำดอกไม้เขียวเสวยเป็นต้นครับ ชาวบ้านใส่ใจทุ่มเทตั้งแต่การปลูกการดูแลการคัดเลือกจากประสบการณ์กว่า 30 ปีเพื่อสร้างคุณภาพรวมทั้งรสชาติมีการควบคุมให้ได้มาตรฐานที่เป็นเอกลักษณ์มาอย่างยาวนาน และยังได้รับมาตรฐาน GAP รับรอง นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสวนและมีการปลูกพืชผักผลไม้ชนิดต่างๆตามแนวทางเกษตรผสมผสานเป็นผืนดินเกษตรกรรมแบบพอเพียงและยั่งยืนครับ สำหรับจุดเด่นคุ้กกี้มะม่วงคอนเฟลกก็คือใช้เนยสดแท้ 100% จากนิวซีแลนด์คัดสรรแต่วัตถุดิบชั้นดีผสมมะม่วงอบแห้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์และคอนเฟลกที่ให้ประโยชน์ที่หลากหลายไม่ใส่สารกันเสียปลอดภัยไม่มีไขมันทรานส์ และได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ครับ สนใจสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางออนไลน์ที่ www.chumchonyimdai.com และรับชมสินค้าอื่นๆได้ที่ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ครับ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม